ฉันขอมอบทานตะวันให้เธอในยามเช้า ขอมอบเรื่องราวดีๆที่สดใส ขอมอบรอยยิ้มและความจริงใจ ทั้งหมดนี้ให้เธอ ฉันขอมอบแต่สิ่งดีๆนับตั้งแต่วันนี้
อย่าอย่าเข้าไปลึกๆจนสุดจนสุดยางบ่ได้
ให้ทุกคืนที่มีเธอไม่ต้องเงียบเหงา ฝากฟ้าและดวงดาวเฝ้ามองเธอจนเช้า
มี
ให้เห็นแสงตะวัน
โอเค
แม้เธออยู่ไกลเท่าไร ก็จะหันไปมองเธออยู่อย่างนั้น แม้เธอกลับไป ก้มหน้าและปิดใจไม่มองผู้ใดทั้งนั้น
ลูกสาวกำลัง
เหมือนทานตะวันเฝ้ามองเธออย่างนั้น เสมอไป เหมือนทานตะวันเฝ้ามองเธอแบบนั้น ไม่ไปไหน
หันตามกระแสโอเค
ฉันขอมอบทุกรอยยิ้มให้เธอในทุกเช้า ขอมอบเรื่องราวดีๆที่สดใส ขอมอบความรักและความจริงใจ ทั้งหมดนี้ให้เธอผู้เดียว แม้ว่าเราต้องห่างไกลค่ำคืนที่อ่อนไหว แต่ทุกคืนตอนนี้เธอไม่ต้องเงียบเหงา ฝากฟ้าและดวงดาวกอดเธอไปจนเช้า ให้เธอ
เพิ่นสิว่าฝรั่งที่เออ
ฝัน ดี
โอ้ย
อาจจะดูเหมือนไกล เท่าไรจะมองให้เห็นเธอ
ไปลงไปลงยูทูบ บ่น้อง อ้าวช่องช่องผมกับไทยเล่นๆหัวหัวไทยแต่ลูกแต่หลานหรอกครับ
เธอเป็นดังดวงอาทิตย์ที่แสนไกล หากตะวันสุดท้ายหันมองแค่เพียงเธอ แม้เธออยู่ไกล เท่าไร
เป็น
ก็จะหันไปมองเธออยู่อย่างนั้น แม้เธอกลับไป ก้มหน้าและปิดใจไม่มองผู้ใดทั้งนั้น
เนี่ย
เหมือนทานตะวันเฝ้ามองเธออย่างนั้น
เอาพอพอพอ เอ
เสมอไป เหมือนทานตะวันจะมองเธอแบบนั้น ไม่ไปไหน แม้จะอยู่ไกล
หมุนเลยก็ได้หมุนเลยหมุนเลย เออนางงามนางงาม
เท่าไร ก็จะหันไปมองเธออยู่อย่างนั้น
ห่อน เออเอาเอา
แม้จะไกล
เอาเลย
เป็น
ผมเออผมก็กินมาเลยโอ้กินปลากินกินปลาแซลมอนได้บ่
ก้มหน้าและปิดใจ ไม่มองผู้ใดทั้งนั้น
เออเอาไว้ลงให้เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้แง่ปลายังแนะนำ
เหมือนทานตะวันเฝ้ามองเธออย่าง
ปลาช่อนปลาช่อน นี่ปลา มาจากมาจากไรท่านตะวันนะครับนอกบันกอโอ้
เสมอไป
บอต้องบอกว่าเราเป็นผอที่ไหน
เหมือนทานตะวันจะมองเธอแบบนั้น
เออเออครับ
ไม่ไปไหน
เออ เออ
อยากยังเสียบยังเขาเฮ็ด
ใส่เข้าไปเลย นี่นี่ นะก็จะเอานี่ ป้าจิโตเอาทาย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 ไว้ปูนา ว่า
ตัวละโลครึ่ง
นี่โลโลครึ่งบ่เอาเลยเต็มสองทางเลยบ่
ฉันขอมอบแต่สิ่งดีๆนับตั้งแต่วันนี้ให้ทุกคืนที่มีเธอไม่ต้องเงียบเหงา